ไม่มีใครสนใจชีวิตคุณหรอกนะเขาสนใจแต่เรื่องของตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีการคุยวิธีการนำเสนอคุณบอกเขาว่าถ้าทำ Droprich เขาจะแก้ปัญหาให้วิธีง่ายๆเลย Droprich จะช่วยแก้ปัญหาชีวิตเขาแก้ปัญหายังไงคุณเล่าไปสิยกตัวอย่างสิ ยกเคสตัวอย่างสิ คนนั้นมีชีวิตเหมือนเราเลยแต่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะชีวิตดีขึ้น คุณต้องบอกว่า Droprich จะแก้ปัญหาพวกเขาได้ อย่าไปคุยเวอร์ เข้าใจไหมครับเอาพอดีพอดี นะแล้วไม่ต้องคุยเรื่องของตัวเองเลยเรื่องของมึงเอาไว้ที่หลังเลยนะมึงจะรวยยังไงช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปโม้มันไม่อยากฟัง มันไม่อยากฟังเรื่องของคุณหรอกมึงจะได้ iPad มึงจะมีรถมึงจะมีที่อะไรเรื่องของมึง มันสนใจแต่เรื่องเลยมึงจะช่วยกูยังไงมึงจะสอนกูยังไงได้บ้าง นะ ถ้าคุณไปคุยแต่เรื่องที่เขาได้ผลประโยชน์ทำไมเขาจะไม่ทำ เก็ตใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ สีนะ มนุษย์นะ ไม่ชอบ ให้ออกคำสั่ง หรือสอนเขา มนุษย์นะนี่จิตวิทยาเลยนะ จะทำอะไร ก็แล้วแต่ ก็ต่อเมื่อ เขา ต้องการจะทำนะไม่มีใครไปบังคับเขาได้ นะ ยิ่งคุณบอกนะมันยิ่งไม่ทำ มันไม่ทำหรอก เป็น บี โอ เลยมันไม่เป็นนะ มันไม่เป็นนะบิ๊ก มึงได้มึงใครได้ผลประโยชน์ มึงเป็น บี โอ เลยใครได้ผลประโยชน์โอ้โหมึงเต็มเต็มเลยกูเป็น บี โอ มึงได้ตังค์แน่นอนไอสัตว์นั่นน่ะมันคิดไปอ่ะ มันคิดไปเรื่อยแล้วคุณไปบอกมันกูไม่ฟังหรอกกูไม่เชื่อหรอกแล้วมันก็จะลีลาแล้วทีนี้เออเอาไว้ก่อนนู่นอืมไอสัตว์ มันไม่ฟัง แล้วคุณไปบอกมันอย่างไงมันไม่ทำทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครถูกออกชอบออกคำสั่ง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ตั้ง คำถาม ชี้นำ นะ แล้วทำให้เขาคิด นะ ทำให้เขาคิดนะ เจ็ด มีช้อย อุ้ยภาษามือกูยังไงมีช้อยให้เขาเลือกนะ ไปไปไปดู นะ คุณต้องตั้งคำถามชี้นำทำให้เขาคิดแล้วมีช้อยให้เขาเลือก อ่ะ สมมติว่า นะครับ ถามเขาตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ นะทำงานประจำค่ะนะ ทำงานประจำตอนนี้เป็นไงไหมรายได้พอใช้ไหมถามเขาเขาก็อาจจะไม่พอรู้สึกอย่างไรบ้างตอนที่เงินไม่พอใช้เอาแล้วจี้ปมแล้ว เราแล้วตอนไปทำงานประจำนี้ก็โดนเจ้านายโดนหัวหน้าว่าไหมว่าแล้วตอนที่เราโดนเจ้านายด่า ต่อหน้าลูกน้องคนอื่นรู้สึกยังไงบ้าง มันก็จะเครียดละถูกป่ะถามไปเรื่อยๆนะ นะครับแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง นะรู้ไหมว่ามีคนมาทำ Droprich เนี่ยมีคนได้ออกจากงานประจำเนี่ยมีสี่ห้าคนยกตัวอย่างให้ฟังแล้วสมมติถ้าเราทำ Droprich แล้วเราได้ออกจากงานประจำไม่ต้องโดนด่าแบบนี้ เราคิดว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหมมึงว่ามันจะตอบว่าไงก็ต้องตอบว่าดีอยู่แล้ว เข้าใจไหมครับเราก็ถามเขาสิ ถูกไหม ตั้งคำถามให้เขาคิดเองมี choice ให้เขาเลือก นะ สมมติถ้าเขาถามว่ายังไงจะเริ่มยังไงต้องลงทุนไหมนู่นนี่นั่นนะถามเขาไปดิ เราชอบลงทุนเยอะหรือลงทุนน้อยมันก็จะตอบว่า ลงทุนน้อยอยู่แล้ว ถูกป่ะเราชอบธุรกิจที่คืนทุนเร็วๆหรือธุรกิจที่แบบทำแล้วก็คืนทุนยากๆมันก็ต้องตอบว่าคืนทุนน้อยนะรู้ไหมว่าคนที่ทำธุรกิจ Droprich เนี่ยบางคนแม่งคืนทุนภายในสองชั่วโมง แบบนี้เรา happy นะ ถูกไหมหรือเราชอบคืนทุนยากๆเราชอบธุรกิจที่มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือเราชอบธุรกิจที่ทำแล้วมีโอกาสเจ๊งเราชอบแบบไหน Droprich ไม่เคยเจ๊งเลยไม่เคยปรากฏว่าคนทำ Droprich แล้วเจ๊ง ให้มันเลือกสินะแล้วรู้คิดว่าการเป็น บี โอ เนี่ยแบบไหนเหมาะสำหรับเราเราคิดว่าการเป็น บี โอ สองชิ้นกับสามชิ้นอันไหนคู่ควรกับเรามึงว่ามันจะตอบว่าอะไรสองอยู่แล้ว ไม่ใช่ทำหรือไม่ทำไอ้สัส ก็ต้องมี choice ให้เขาเลือก เข้าใจไหมครับถามเขา นะมีคนมาทำ Droprich แล้วออกจากงานประจำแล้วไม่ได้ต้องทำงานประจำตลอดชีวิต คุ้มไหมบิ๊กก็ยกตัวอย่างคุณประกอบเนี่ยเดี๋ยวโทรหาประกอบฟังได้ประชุมสายดูเนี่ย ก็ยกตัวอย่างให้เขาฟัง นะแล้วก็แค่ถามเขา ให้เขาเลือกนะ ไม่มีใครเนี่ยไม่อยากมีชีวิตที่ดีหรอกทุกๆคนนะ ถามเขาอย่าไปบอกเขาเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่คุณไปบอกไปสอนเขาคือจบเรียบร้อยเคสนั้นคือพังแล้ว ต่อให้สิ่งที่คุณบอกเป็นเรื่องที่ดีนะมันก็ไม่ฟังอยู่ดี เข้าใจความหมายไหมครับเราต้องถามให้เขาคิดหาแผลเขาให้เจอปมที่อยู่ในใจเขาที่อยากแก้ แล้วก็บอกว่าสมมติถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนี้แล้ว Droprich แก้ให้คุณโอเคไหมล่ะคุณ happy ไหมเดี๋ยว บี โอ มันเป็นของมันเอง นะถ้าเราอยากจะทำธุรกิจเราก็มี ไอ ดี เดี๋ยวพี่สอนให้นู่นนี่นั่นก็ต้องมาจบอยู่ที่ บี โอ อยู่หรือเปล่าแต่ไม่ใช่เป็น บี โอ เลยเป็น บี โอ เลยเป็น บี โอ เลย คุณได้ผลประโยชน์อะแต่คุณไม่สนใจเลย กูกำลังท้อกูกำลังไม่มีตังค์กูกำลังตกงานถูกยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าไม่มีตังค์เขาตกงาน เราเจอปัญหาแบบนี้มานานยัง นะรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ไม่มีเงินกินข้าว มึงว่ามันจะรู้สึกยังไง แล้วเราจะปล่อยให้อย่างเงี้ยไปอีกนานเมื่อไหร่ แล้วเราจะดูแลแฟนเราได้ไหมดูแลพ่อแม่เราได้ไหม ถามเขาไปสิทำให้เขาคิดแต่คุณไม่ต้องไปสอนเขาหรอกฝึกถาม เขาจะคิดของเขาเอง เขาจะรู้เองเขาจะเขาจะชั่งน้ำหนักเอง นะเขาจะเลือกเองอันไหนดีไม่ดีเขาจะเลือกเองมัน นะที่คุณทำทุกวันนี้คุณก็เลือกเองไม่มีใครบังคับคุณนะ เข้าใจไหมครับคุณวิเคราะห์ได้ นะเพราะฉะนั้น นะคุณต้องตั้งคำถามที่ถูกต้องถ้าคุณตั้งคำถามที่ถูกต้องคุณจะได้คำตอบที่คุณอยากได้ นะคุณต้องไปฝึกตั้งคำถามคุณลองไปเซตคำถามดู ถามแบบนี้มันจะตอบออกมายังไงวะลองถามเพื่อนๆดู ฝึกตั้งบ่อยๆถามบ่อยๆนะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องตั้งคำถามแบบไหน นะ โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นนะ แปดนะ คุณต้องนะ ตื่นเต้นนะทุกครั้งเวลาคุยนะ นะ ธุรกิจคุณจะดีไม่ดีเนี่ย <laughs> อยู่ที่น้ำเสียงคุณละ อยู่ที่น้ำเสียงคุณ นะ เอาดีๆนะ นะเอาแบบดีๆเลยนะ ยกตัวอย่างบิ๊กก็ได้ มึงว่าถ้าทุกคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่มึงรู้เนี่ยมึงว่ามันได้เดือนละแสนป่ะ อ๋อมึงไม่ตื่นเต้นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงรู้เหมือนกูนะมึงแสนเลยนะเว้ย มึงไม่ตื่นเต้นได้ไงไอ้บ้า คือแค่มึงต้องอยู่กับกูนานๆเดี๋ยวมึงรู้เหมือนกูแน่นอนมึงได้แสนหนึ่งคือมันดีกว่ามึงตอนนี้ มันบอกไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่ากูกำลังจะสอนวิธีที่ มึงคิดดีๆดิเข้าใจความหมายปะ คือกูจะเอาความรู้ที่กูมีเนี่ยยัดเข้าไปในหัวมึงถ้ามึงมึงจะไม่ได้เหมือนกูวะ แล้วคือมึงถ้ามึงบอกไม่มีตังค์เนี่ยกูทะเลาะกับมึงแน่นอนไอ้สัตว์ เข้าใจความหมายปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างถ้าทุกคนเรียนรู้ทุกวันทุกวันเนี่ยรู้เหมือนผมเนี่ยทำไมคุณจะไม่ได้ล้านหนึ่งวะ คือมันมากกว่าพันหนึ่งที่จ่ายมาด้วยซ้ำเนี่ย รู้สึกคือแบบถ้ามึงรู้เหมือนกูนะมึงรวยแน่ๆประเด็นก็คือคุณอยากให้แม่งรวยจริงๆหรือเปล่า นะเข้าใจไหมครับ คุณต้องตื่นเต้นอันดับแรกก่อนตื่นเต้นก่อน <laughs> ตื่นเต้นก่อนธุรกิจจะดีไม่ดีอยู่ที่คุณ ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจ Droprich มาดีไหม ก็ดี ดี ดีเฮียเฮียไม่มีเฮียอะไรสุดไปกว่านี้แล้ว feeling ต่างแล้ว ก็ดีอะมึงเฮียก็เฮียละ ประเด็นคือมันดียังไงก็ดีดีดีโอ้โหสุดยอดในชีวิตกูไม่เคยเจอธุรกิจที่ง่ายไปกว่านี้มึงบ้าแล้วที่มึงไม่ทำ feeling ไหนท่าน ท่าน feeling ไหนแต่ท่านอาจจะเอาธุรกิจของคุณที่แม่งไม่มียอดไปคุย ไอคนที่มีผลลัพธ์มากกว่าคุณก็คืออะไรความตื่นเต้นมันมากกว่าคุณ ยกตัวอย่างแต้มที่มันกำลังจะออกรถอี บี เอ็ม เย็ดแม่ดีแต่กูลงไปพันกว่าบาทเฮียกูจะได้รถอยู่แล้วแต่กับอีกคนนึงจะไม่รู้จะ work หรือเปล่าทำมาสามวันไม่เห็นได้ตังค์ไอ้เหี้ยถูกปะ มีอายกตัวอย่างแต้ม กับอีกคนนึง มี guest สองคนคนใหม่สองคนอีกคนนึงไปคุยกับไอ้เหี้ยแต้มอีกคนนึงไปคุยกับไอ้เหี้ยคุยกับไอ้เหี้ยเนี้ยตื่นเต้นแล้วทั้งที่ข้อมูลเหมือนกันไอ้เหี้ยนี่เพี้ยนไอ้สัส ข้อมูลเหมือนกันแต่ความรู้สึกต่างกัน คุณ get ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจมันอยู่ที่คุณ นะ เข้ามาในธุรกิจเหมือนกันเนี่ย กับอีกคนแม่งตื่นเต้นชิบหายทำเอาทำเอาแต่กับคุณเนี่ยแม่งนอยเอานอยเอาแม่งไม่เริ่มก็เพราะว่าอยู่ที่คุณไง คุณเป็นคนกำหนดธุรกิจคุณ เก็ตไหมเนี่ย เพราะฉะนั้น คุณต้องตื่นเต้น ถูกปะ แล้วคุณต้องทำให้ธุรกิจเหมือนมันกำลังจะดีอะ ถ้าคุณทำให้รู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่เจ๋งมันไม่มียอด เขาดูหน้าคุณเขาก็รู้แล้วน้ำเสียงก็ดูละ ยกตัวอย่างเช่นคุณคุยกับลูกทีม เฮ้ยมึงว่างปะมาเดี๋ยวกูจะเซตแผนให้ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ธุรกิจเหี้ยละ ธุรกิจโคตรเหี้ย มาเดี๋ยวกูเซตแผนให้ ถูกปะ ถ้าธุรกิจดีเลยไอ้เหี้ยกูไม่มีเวลาคุยกับมึงหรอกไอ้สัตว์มึงว่างสองนาทีพอเร็วๆกูมีเวลาที่ต้องไปคุยกับอีกเยอะเร็วๆเอาไปสมุดปากกามาเวลากูเป็นเงินเป็นทอง คือคือธุรกิจมึงดีอ่ะมึงมีลูกค้าต่อคิวหมื่นคนมึงมีเวลามางี่เง่ากับไอ้เหี้ยนี่ได้ปะไม่ได้เลยจะธุรกิจมึงเหี้ยมากูมีเวลาให้มึงห้าชั่วโมงเลย <laughs> ไอ้สัตว์ มึงคุยมึงทำเหมือนธุรกิจมึงมึงแย่ มึงคุยนานไปกับบางคนอ่ะ ถูกปะมึงเหมือนว่ามีกับไอ้เหี้ยนี่แค่คนเดียว ถ้าธุรกิจคุณเจ๋งจริงๆคุณไม่มีเวลาคุยกับคนเยอะหรอก มันจะวุ่นวายมันจะโอ้โหเสียเวลานะทุกวันนี้ผมยังไม่มีเวลาตอบคนเลย คุณเก็ตไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ธุรกิจคุณเหมือนมันโตหน่อย นะถ้าจะคุยกับลูกทีมเฮ้ยน้องพี่ไม่มีเวลาขนาดนั้นพี่ขอสองนาทีนะเดี๋ยวพี่มีอีกสองร้อยรายชื่อที่ต้องคุยเนี่ยจริงๆมึงอาจจะไม่มีเหี้ยอะไรก็ได้มีคนคนเดียวแต่ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงต้องทำให้มันเหมือนดีหน่อยอ่ะ <laughs> จะไม่ใช่มากูมีเวลาทั้งวันกูจะคุยกับมึงกูมีมึงแค่คนเดียวถ้ามึงไม่ทำกูไม่มีเงินแดกข้าวแล้วเนี่ยไอ้สัส มึงอย่าทำอย่างนั้นเข้าใจความหมายปะ คุณต้องสร้างภาพ นำเสนอไปว่าธุรกิจคุณกำลังจะดีมีลูกค้าเยอะไม่ได้มีเวลาคุยโอ้โหวุ่นวายมาก คุณต้องทำแบบนั้นนะเว้ย เข้าใจไหม พี่ขอสองวินี่คืออะไร <laughs> เออมันอะไร นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำเหมือนธุรกิจคุณดีเติบโตยอดเยอะลูกค้าเยอะมีเวลาดูแล เข้าใจไหมครับ นะแล้วทีนี้มนุษย์เนี่ยนะข้อเก้ามนุษย์ไม่ชอบอะไร นะ ไม่ชอบนะการ ตัดสินใจ เพราะมนุษย์ไม่ชอบการตัดสินใจคุณต้องสร้างช้อยให้เขา นะ สร้างความเร่งด่วนนะ นะสร้างความเร่งด่วนแล้วก็ขาดแคลนนะ จำคำนี้ไว้ นี่ คุณต้องสร้างความเร่งด่วนให้กับเขาสร้างความขาดแคลนให้เขาไม่ใช่แบบอ๋อถ้าอยากทำก็ทักมานะเดี๋ยวค่อยอัพนะคือแบบอะไรไอ้ที่มันหายไปห้าวันแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้นะ คุณต้องสร้างความเร่งด่วนสร้างความขาดแคลนให้เขา นะน้องจริงจังไหมถ้าจริงจังเดี๋ยวพี่ plan ให้เดี๋ยวเข้ากลุ่มเลยเป็น บี โอ เดี๋ยวเข้ากลุ่มนู่นนี่นั่นเลยนะไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยสร้างความเร่งด่วนให้เขานะโปรโมชั่นนี้มีเท่านี้จัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วเรามา plan กันมันจะได้ทำเร็วเราเป็นคนที่ชอบทำเงินเร็วไหม นะหรือเราชอบเงินเข้าเร็วหรือชอบเงินเข้าช้า ชอบเงินเข้าช้ารีบมีลิงก์เดี๋ยวเราจะได้ไปคุยงานไปเคลียร์งานกันจะได้วางแผนวันพรุ่งนี้จะได้มียอดเงินเข้าไปเลย ถูกปะคุณคุยแบบนี้ดิเราชอบเงินเร็วหรือเงินช้าถ้าเงินช้าก็ลีลาไปไม่ต้องเดี๋ยวค่อย plan กันเดี๋ยวพี่ไปคุยคนอื่นก่อน เดี๋ยวจะชอบเร็วก็จัดการซะเดี๋ยวเข้ากลุ่มเดี๋ยวนั่ง plan set plan กัน สร้างความเร่งด่วนสร้างความขาดแคลน นะ เราชอบใบไหนนะเป็นมี ไอ ดี สามชิ้นสองชิ้นเลือกเอาเอาอันไหน นะเลือกเอา get ไหมเนี่ย นะความตื่นเต้นต้องมี โอเค สิบเอ็ดนะความกระตือรือร้น นะ และความตั้งใจนะ คุณลองกระตือรือร้นและตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งลองคิดดูลองดูนะพวกนี้ สายนี้ฉันจะตั้งใจคุยและฉันจะกระตือรือร้นเต็มที่ คุณลองไป test ดูสองอย่างอันดับแรกอ่ะคุณจะคุยแบบห่อเหี่ยวสวัสดีครับโทรมาจากบริษัท Droprich อ่ะคุณคุยแบบ feel นี้ไปเลยอีกอันนึงคือ กระตือรือร้นแล้วมุ่งมั่นแล้วคุยน้องมาเสียงคุยฟังนะน้องธุรกิจนี้เป็นแบบนี้ blah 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 น้องต้องทำแบบนี้แบบนี้น้องต้องจดไลน์แบบนี้แบบนี้น้องเป็น บี โอ แบบนี้แบบนี้อ่ะจัดการเลยน้องลุยปะ คนละเรื่องเลยธุรกิจ นะ บางคนแม่งนั่งง่วงๆอยู่ที่บ้านห่มผ้าสวัสดีครับโทรมาจาก Droprich ครับครูเสียงแม่งก็ไม่ได้แล้ว นะ มึงต้องไปดูอะไรมึงไปดูพิมพ์ริพายขายของ มึงดูความกระตือรือร้นเขาไอสัตว์ขายดีสัตว์อ่ะนับนับนู่นนั่นนู่นนี่นั่นโอ้ยวุ่นวายชิบหายนะ มึงดูความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นเขาเวทวัดเวทวัดเวทวัดแต่มึงดูมึงขายของนี่ไอสัตว์จะหลับอยู่แล้วบางที มึงทำเหมือนมึงไม่มียอดอ่ะ <coughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระตือรือร้นตั้งใจดีแน่นอน นะพรุ่งนี้เอาไปลองทำดูทำด้วยความกระตือรือร้น มุ่งมั่นตั้งใจ นะ การที่จะเป็น บี โอ ไม่เป็น บี โอ เนี่ย มันอยู่ที่เราอยู่ที่เรา โอเคไม่ได้อยู่ที่ลูกค้าอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามึงมีมึงมี guest อ่ะทุกคนมี guest ชื่อสมหมายแล้วมี guest สิบคนเลยนะมีไอ้สมหมายคนหนึ่งแล้วผมบอกว่าถ้ามึงทำให้ไอ้สมหมายเป็น บี โอ ได้กูให้มึงแสนหนึ่ง มึงจะคุยกับไอ้สมหมายทั้งวันแล้วก็จะว่าสมหมายคิดดีๆสมหมายบอกว่ามีตังค์เฮ้ยสมหมายสมหมายลองคิดดีดูนะพ่อแม่มึงเป็นมึงจะคุยกับไอ้สมหมายไอ้สมหมายบอกไม่ว่างมึงจะโทรไปหาสายที่สามสมหมายมึงเอาอีกรอบหนึ่งมึงจะสู้ไหมกูจะ คือมึงจะคุยกับไอ้สมหมายอย่างเดียวทั้งวันเพื่อให้มันทำธุรกิจเพราะว่าคนอื่นไม่ได้ตังค์กูจ่ายเฉพาะไอ้สมหมาย เข้าใจความหมายปะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำธุรกิจเนี่ย ถ้าคุณเย็ดแม่กูจะเอาอ่ะก็จะคำว่ากูจะเอากูจะทำให้คนนี้เป็น บี โอ ป่ะกูจะคุยแม่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แต่ถ้าคุณจะไม่เอานะ มันทักมาบางทีสนใจงานมึงฟ้ามือถือแล้วไอสัตว์ ไปไงเหมือนอยู่กับมึงไหมล่ะ ไม่ทักมาบางทีสนใจเอาไว้ก่อน บิวอารมณ์ก่อนโอ้โห นะกูทำมาหมดแล้ววิธีนี้ไม่ต้องมาเสิร์ฟ นะกูผ่านมาเยอะนะ ลูกค้ามาเอาไว้ก่อนสนใจครับเอาไว้ก่อนนะ ลีลาอยู่นั่นแหละแต่ถ้าคุณมีทักษะ การที่ทักมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นเงินเลยแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้นะทักมาคือเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากโอ้โหเอาอีกแล้วทักมาอีกแล้วไอ้สัส ยังไงต่อ ทำใจก่อนแล้วก็พยายามหาเรื่องให้ตัวเองวุ่นวายทำนู่นทำนี่เหมือนมีธุระเยอะไอ้สัตว์สุดท้ายทักไปเงียบไม่ตอบหาย โอ้โหก็มึงลีลา ลีลาอยู่นั่นแหละ นะ เขาทักมาเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงอารมณ์ที่มันกำลังแบบ เข้าใจไหมต้องรีบจัดการเหล็กเนี่ยมันต้องตีตอนร้อนทักมาปุ๊บคุยปั๊บเลย นะ เข้าใจไหมคุยแบบตื่นเต้นคุยแบบไม่รู้เรื่องทำให้แบบงงๆอ่ะ เดี๋ยวมันลุยเอง นะกระตือรือร้นเข้าไว้ โอเค สองชั่วโมงเหรอ เออนี่แหละไปกำลังพอดีนะ นะจำไม่ได้กลับมาฟังอีกรอบนะตัวหนังสือดีปะดี
เอาจริงอ่านไม่ออก
อ่ะเนี่ยก็มึงเป็นคนคิดลบอ่ะ
โอเค แกได้สบาย
โอ้ทัศนคติไม่ได้เลยพวกมึงเนี่ยอ่ะจริงๆมึงลบกับกูมากเลย ดูดิกูยังอ่านไม่ออกเลย ไอ้สัส
แล้วเราคิดดูว่าคนทางบ้านแล้วเขาไปอ่าน
คนที่ผ่านจุดนี้ไปได้คือสำเร็จทุกคนนะเพราะเก่งมาก ไปนะก็วันพรุ่งนี้นะลองไปทำดูนะทำด้วยความตั้งใจนะแล้วก็ อ่าเรากำลังจะมีระบบ อ่าระบบเขาเรียกว่าระบบอะไรระบบ จับรางวัลนะก็นะกำลังจะมีนะไม่น่าจะประมาณวันที่สิบห้านะโปรโมชั่นก็คือสอง แถมหนึ่ง นะสองแถมหนึ่ง ลุ้น MacBook Air เครื่องละประมาณ สามหมื่นสามพัน นะระบบจะเสร็จก่อนวันที่สิบห้านี้ โอเค ง่ายๆนะคนที่จะได้เล่นกิจกรรมนี้ นะก็คือต้องซื้อเข้าไปใน ไอ ดี ตัวเองสองชิ้นนะเดี๋ยวจะมีสินค้าที่ร่วมรายการอ่ะสองชิ้นในราคา บี โอ เนี่ยแหละก็ประมาณพันหนึ่งพอซื้อเข้าไปเสร็จปุ๊บ อ่าชื่อตัวเองก็จะไปเด้งนะไปเด้ง ไปเด้งในระบบ ทีนี้ถ้ามีคนมาอัปเกรดเป็น บี โอ อัพหนึ่งชิ้นไม่ได้ลุ้นอะไรแต่ถ้ามีคนมาอัพสองชิ้นคุณได้หนึ่งสิทธิ์คนที่อัพได้หนึ่งสิทธิ์เขามีชื่อด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มี บี โอ เกิดขึ้นเยอะคนนั้นก็จะมีสิทธิ์เยอะ นะมีสิทธิ์เยอะนะเราจะใช้เวลาในการเล่นประมาณสามสิบวันนะมูลของมูลค่าแจกประมาณ สามแสนสาม หมื่น โอเคเพราะฉะนั้นคนที่มี บี โอ เยอะๆคุณก็จะได้ลุ้นเยอะนะสมมติว่าคุณมีประมาณร้อยสิทธิ์คุณมีร้อย บี โอ เกิดขึ้นคุณมีร้อยสิทธิ์คุณก็มีโอกาสได้หนึ่งเครื่อง นะเครื่องละ สามหมื่น กว่าบาทนะเอาไปโปรโมทเอาไปโพสอะไรได้ นะคุณจะเห็นสิทธิ์ตัวเองวิ่งเลย นะ สิทธิ์ตัวเองก็จะวิ่งนะยิ่งคนที่มีลูกทีมเยอะก็จะวิ่งนะสมมติถ้าระบบนี้มัน success นะเดือนถัดไปนะเราก็จะแจก Civic นะทำ Civic แจก Civic นะคันหนึ่งก็ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะอาจจะใช้เวลาทำอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาร่วมโปรโมทอีกนะอาจจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เครื่อง นะที่จะมาแจกล็อตหน้าในเดือนหน้าแต่ตอนนี้เดือนนี้ นะเราจะแจก MacBook ก่อน นะครับแต่กำลังคิดว่านะ อาจจะมีการแจกย่อยจับย่อยนะกำลังคิดอยู่ว่าจะแจก iPad ดีไหมเอาไปทำงานนะ กำลังคิดอยู่แบบแจกย่อยๆอาทิตย์ละครั้งแจกหนึ่งเครื่องเอามาเอามาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะเอาพวกที่แบบทำมาหนึ่งอาทิตย์มาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะครับ นะ สามแจกสิบเครื่องนะแจกสิบเครื่องนะส่วนต่ออาทิตย์เนี่ยอาจจะมีอะไรมาแจกเซิร์ฟเซิร์ฟนะเหมือนว่าเอาคนที่ได้มาก่อนเนี่ยเอามาลุ้นก่อนเออเอามาลุ้นหนุกหนานหนุบหนับหนุบหนับนะวันที่สิบห้า นะแล้วก็ต่อไปนี้นะการทำธุรกิจการเป็น บี โอ จะเร็วขึ้น การสมัคร นะกรอกชื่อกรอกที่อยู่กรอกเบอร์โทรเนี่ยกรอกไอ้บัตรประชาชนเนี่ยจะเร็วขึ้นเพราะใช้ระบบ เอ ไอ แล้วระบบการจ่ายเงินก็จะจ่ายเร็วขึ้นใช้ระบบ คิว อาร์ Code จะได้ไม่ต้องตรวจสลิปหลังบ้านจะได้ไม่ต้องมาเช็คหลังบ้านการเป็น บี โอ ก็จะเร็วขึ้นการส่งของก็จะเร็วขึ้นเอาง่ายๆสมมติว่าคุณสั่งซื้อเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ Code เด้งไปหาคุณรวมยอดเงินไว้เรียบร้อยแล้วสแกนปุ๊บกดโอนปั๊บเป็น บี โอ ทันทีเป็นเดี๋ยวนั้นตอนนั้นนะทีนี้การเป็น บี โอ มันก็จะเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นเป็นนักธุรกิจก็จะเร็วขึ้นมันก็จะหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิม นะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะแล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามา แล้ววันนี้ผมก็ถามพี่โปรแกรมเมอร์ไปว่าพี่ครับนะแอปเนี่ยเสร็จก่อนเดือนหน้าไหมเขาก็บอกว่าอย่าเอะไปนะ <laughs> หมายความว่ายังไงว่าอย่าเอะไปนะ นะ อย่าอย่าเอะไปก็หมายถึงว่าได้ลุ้นแน่ๆนะมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายที่พี่เขาเขียนเข้าไปดูระบบหลังบ้านของแอปต่างๆโอ้ยที่จะเขียนให้ work แบบให้ให้ระบบเรา นะเอาเป็นว่ายิ่งใหญ่แน่นอนนะยิ่งใหญ่แน่นอน นะเตรียมตัวเลย นะเตรียมตัวเตรียมตัว นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดปะ สิบสองอีกไม่เกินสามวันเตรียมตัวเลย นะรูปโปรโมชั่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รูปโปรโมชั่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวจะเอาโปรโมชั่นให้ดูนะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆนะ อ่า ดูโปรโมชั่น จึ๊บอ่าโปรโมชั่นนะ สวยไหม สองกล่องนะแถมหนึ่งกล่องเอ้ยแถมอันนี้หนึ่งซองหนึ่งซองนะซื้อนี่หนึ่งเซตเนี่ยนะพันหนึ่ง นะคุณได้ลุ้นสิทธิ์ละนะทุกคนจะซื้อเข้าไปใน ไอ ดี ตัวเองคุณลองต่อไปนะสมมติบิ๊กมีทุกทีมสักล้านคนแล้วเล่นโปรโมชั่นแล้วซื้อล้าน ซื้อล้านคนเนี่ยแม่งห้าชั้นเลยนะทุกคนลองคิดดู ถูกปะ โอ้โหรวยสมมติถ้าคุณมีหนึ่งล้าน user ถูกปะใต้ไปจนถึงตีห้าซื้ออันนี้คนละหนึ่งชิ้นคุณได้ยี่สิบบาทคุณได้ยี่สิบล้านบาทต่อการจัดโปรโมชั่นหนึ่งครั้งถ้าทุกคนของคุณล้านคนแม่งเล่น ถูกปะใครแม่งไม่เล่นอ่ะยกตัวอย่างเช่นแบบว่า อ่าแจกซีวิกถูกปะแจกซีวิก ซื้อพันห้าได้รุ่นซีวิกคันหนึ่งโอ้โหแม่งเล่นล้านคนพันห้าร้อยล้านนะยอดเข้ามา ข้างล่างเนี่ยมหาศาลนะ อ่ะ บันโลเซ่นะเห็นไหม เตรียมตัวเตรียมตัวนะ สวยไหมอ่ะนี่ มาร์ค สองชิ้นนะ นี่นะครับสองแถมหนึ่งหมดเลยนะนี่วีต้านะแถมบันโรเซ่นะ นี่แม็กมาเบิลนะ นะ อ่ะชาสกินนะเห็นไหมครับ นี่โปรโมชั่นที่เราจะมาแจกเห็นไหมผู้สวยนะ
อืม
เครื่องละสามหมื่นสามสูนะ เครื่องละสามหมื่นสาม นะสิบเครื่องอู้ได้ไปนิเทศเลยนะ ต้องมีแอคแหละ
ได้คนเดียวสิบเครื่องทำไง
โอ้ยเฮ้ยคือถ้าคุณมี จี หนึ่ง เยอะเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะ เอาไว้ทำงานเอาไว้ยิง ad นะ โอเคไหมครับนะเอาไว้ยิง ad ต่อไปแจกซีวิกนะแจกนู่นแจกโอ้ยนะสนุกเลยทีนี้ ไปนะ สวยไหม สวยนะตัวจริงอ่ะนะฮะสีนี้สีนี้ คุณมี user เยอะคุณมีลุ้นอยู่แล้ว ถูกปะคือเราซื้อหนึ่งชิ้นเราได้สิทธิ์เล่นถูกปะล่ะ คนที่บ้ามี จี หนึ่ง เยอะๆน่ะคุณยกตัวอย่างเช่นคุณมีตัวแทนร้อยคนร้อย บี โอ ร้อย บี โอ เขาก็ได้คนละสิทธิ์คนละสิทธิ์แต่คุณได้ร้อยสิทธิ์คนเก่าเนี่ยตอนนี้แม่งได้เปรียบถูกปะคนใหม่เนี่ย คนใหม่แม่งก็มีคนละหนึ่งสิทธิ์ถูกปะไอ้คนเก่าที่ทำเป็นแล้วเนี่ย โอ้โห มีโอกาสมหาศาลเลยนะนี่เหมือนเหมือนทำออกมาเพื่อคนเก่าเลยเนี่ย <laughs> คนใหม่เนี่ยมันได้คนละสิทธิ์นะแต่เราก็ใช้มุกว่าหนึ่งชิ้นมึงไม่ได้ลุ้นนะเฮ้ยแต่สองชิ้นมึงได้ลุ้นนะ ถูกปะอย่างล่าสุดก็มีคนมาเอาไอ้ไอโฟนไปแล้วมาเอาทองไปแล้วนะ นะ โอเคไหมจ๊ะ อีกสามวันเราจะได้เล่นละนะอีกเดี๋ยวอีกสามวันฟีเจอร์จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมเลยนะเตรียม บี โอ ไว้เลยนะ ไปละเนาะ